สวัสดีครับ ผมกำพลกันจิตพัฒนาครับ เป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัท SsangYong ประเทศไทยจำกัดนะครับ ในโอกาสนี้นะครับ ผมใคร่ขอ เรียนต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาสู่บูธของ SsangYong นะครับ ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สามสิบห้า นะครับ ซึ่งในงานนี้นะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับ ทีมของ งาน Motor Show นะครับ ที่เรียกว่า Beauty in the Drive นะครับ ทาง SsangYong เองก็ได้ นำเสนอการแสดงนะครับ เพื่อ เป็นการสร้างสรรค์ให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมงานนะครับ โดย Concept ของ การแสดงของบูธเราก็จะเป็น Alice in the Wonderland นะครับ เพื่อให้เข้ากับ Concept ของงานมอเตอร์โชว์ในปีนี้นะครับ ซึ่งในงานนี้ SsangYong เองก็ได้ถือโอกาสเปิดตัวรถใหม่ สอง ตัวนะครับ ในงานนี้ ตัวแรกก็คือ Rexton W สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Rexton เรา เคยนำรุ่น สองจุดเจ็ด ลิตรเข้ามานะครับ แต่เพื่อให้สอดคล้องกับ นโยบายพลังงานในปัจจุบันนี้นะครับ เราก็เลยนำเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเข้ามาเพื่อ เป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้บริโภคในประเทศไทยนะครับ ได้มีโอกาสใช้รถที่มีสมรรถนะที่ดีนะครับ เดียวกันก็ประหยัดพลังงานไปด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเราก็จะเปิดตัว Korando Facelift นะครับ ซึ่งเป็น เอส ยู วี ขนาด Compact นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ได้รับการออกแบบให้ทันสมัยนะครับ มีสมรรถนะที่สูงนะครับ นอกเหนือจากนี้แล้วภายในงานนี้เรายังได้นำ Stavic นะครับ ซึ่งเป็นรถ เอ็ม พี วี สุดหรูขนาด สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับ เข้ามา ตอบสนองความต้องการของผู้ใช้ในประเทศไทยด้วยนะครับ ที่สุดแล้วเราก็ยังได้มีไคลอนนะครับ ซึ่งเป็น เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับ ซึ่งได้รับการออกแบบให้ทันสมัยและมีสมรรถนะที่ดีนะครับ เข้ามานำเสนอต่อผู้บริโภคภายในงานนี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจจะเข้ามาเลือกใช้รถ เอส ยู วี หรือ เอ็ม พี วี ก็เรียนเชิญได้ที่บูธ SsangYong นะครับ ในงานนี้เรามีข้อเสนอพิเศษสุดนะครับ ด้วยการเสนอดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนถึง หกสิบ เดือนนะครับ นอกจากนี้แล้วหากท่านผู้ชมนะครับ มีความสนใจอยากได้ได้ ข้อเสนอพิเศษต่างๆ เราก็ยินดีที่จะพิจารณาพูดคุยด้วยนะครับ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ ตั้งแต่วันนี้นะครับ จนถึงวันที่ หก เมษายน เชิญเข้ามาชมการแสดงในบูธของ SsangYong นะครับ แล้วก็เลือกชมแล้วก็ทดสอบรถยนต์ SsangYong เพื่อที่ท่านจะได้มีโอกาส ได้ใช้รถ SsangYong ซึ่งเป็นรถที่ มีสมรรถนะที่ดีนะครับ เป็น เอส ยู วี และ เอ็ม พี วี ที่ เหมาะสำหรับตลาดประเทศไทยเป็นอย่างมากนะครับ ก็ ถือโอกาสเชิญชวนนะครับ สวัสดีครับ